มีภาษาอังกฤษนะครับของด้านที่เรียกสามด้านนี้นะครับ แล้วเขาก็ใช้เป็นชื่อจำเป็นวิธีจำของเด็กๆฝรั่งด้วยนะครับ มีชื่อเรียกอะไรบ้างมาดูนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากนี่นะครับ ชื่อว่า hypotenuse นะครับ hypotenuse ก็ออกเสียงประมาณนี้นะครับ ด้านประชิดมุมนะครับ adjacent adjacent A D J A C E N T adjacent แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมนะครับ เขาใช้ชื่อว่าด้าน opposite O P P O S I T E opposite ที่แปลว่าตรงข้ามนะครับ adjacent แปลว่าด้านที่ประชิดกันนะครับ hypotenuse hypotenuse โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็มีเขาก็ใช้ตัวตัวต้นเนี่ยนะครับ มาเป็นวิธีจำนะครับ ตัวต้นมีอะไรบ้าง มี H มี A มี O H คือตรงข้ามมุมนะครับ A คือประชิดมุม O คือตรงข้ามมุม H คือตรงข้ามมุมฉากนะครับ O คือตรงข้ามมุม เขาก็บอกว่า sin เนี่ยคือ O กับ H เพราะฉะนั้น sin เขาบอกว่า sin คือตัว S นะครับ เป็นสีป่ะ sin คือตัว S นะครับ มี O คือตรงข้าม แล้วก็ฉากก็คือ H ก็เป็น S O H so เขาอ่านว่า so นะครับ so cos ก็จะ C ใช่ไหมครับ cos ก็ C มีด้านประชิดคือ A กับ H A กับ H A กับ H ส่วน tan ก็ตัว T อ๋อนี่อ่านว่าคานะครับ tan ก็ตัว T ตรงข้ามก็เป็น O กับ A O กับ A เวลาเขาท่องนะครับ เด็กฝรั่งเขาท่องเขาให้บอกว่า SOHCAHTOA SOHCAHTOA ก็ so ก็ sin opposite คู่กับ hypotenuse คาก็ cosine ก็จะเป็น adjacent คู่กับ hypotenuse ส่วน tangent ก็จะเป็น opposite คู่กับ adjacent โอเค ก็ลองไปท่องสนุกๆดูครับ SOHCAHTOA สวัสดีครับ